สวัสดีครับผมกับผม เอ่อ แมนเกมเมอร์นะครับ เอ่อ จะมาเล่น minecraft พี อี กันวันนี้ ไม่มีอะไรทำจริงๆครับ เป็นคลิปที่สองของผม คลิปแรกก็สอนอัดคลิป ที่โปรแกรมที่ผมใช้แหละเป็นไม่ส้มๆหรือตัว เอ็ม นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ถึงเจอหมู หมูน้อยด้วย เออ หมูน้อย น่ารักครับ พิกกี้ อ่า พิกกี้ พิกกี้ เอ๊ะ เฮ้ย โห น่ารักนะ เพราะว่าอัดคลิป เอ่อ ตรงโทรศัพท์น่าจะ ดีกว่านะครับ แต่ถ้าอัดคลิปพวกใน อะไรอะ คอม พวกคอมพิวเตอร์ พวก พี ซี อะไรมันไม่ ค่อยสนุก ไม่ อัดยากพูดง่ายๆครับ ก็มาเลย ตรงนี้ก็ตัดไม้ก่อน ครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรในโทรศัพท์ก็บอกมานะครับ ผม เล่นเกมเมอร์นะ แคสในโทรศัพท์นะครับ แคสในคอมไม่เป็นนะ เออ แคสเกมอะไรที่มันผมโหลดได้อย่างเงี้ย ให้สอนอะไรก็บอกมานะ แล้วก็จะหาวิธี เองนะครับ ตอนนี้ก็เออ ก็มาเล่น Minecraft กันก็มันๆนะ ถ้าไม่สนุกก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ บอกมานะครับ ถ้าผมมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ บอกมากันได้ ก็ไม่ว่านะ จะว่าอะไรก็ ว่ามาเลยนะ อยากว่าก็ว่าอะไรนะ ขอโทษ ก็ขออภัยด้วยนะครับ คำเมื่อกี้ไม่ดีเลยใช่ไหมครับ เออ ก็จริงๆนะผมพูดอย่างนี้แหละกับ เพื่อนผมอยู่โรงเรียนอะ อยากมาเป็นตัวอย่างนะ เออเดี๋ยวนะ ขอตัวสักครู่นะ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ พูดคำหยาบ เล่นต่อเลย ไม่ต้องสนใจอะไรละ อู้เจอหมูด้วยครับ จะถามว่าผมเล่นเวอร์ชันอะไร ก็ เล่นเวอร์ชันหนึ่ง เออ ศูนย์จุด สิบจุดสี่นะครับ ก็เชิญโหลดกันเล่นได้ ผมโหลดแบบแฮกเอาครับ แบบใช้และ Android เอ พี เค อะไรอะ นั่นแหละครับ ก็โหลดกันได้นะครับ ผมโหลดใช้เงินใน Play Store แล้วแค่กดแชร์ นะครับ กดแชร์ตรงกดแชร์ก็พอ แชร์แล้วก็ มันจะมีตัว เอ่อ Android เอ พี เค ด้วยนะครับ ก็กดเลยไม่เป็นไร นั่นแหละครับ อืม ซอส ตัดเห็ด เห็ดยักษ์ด้วย อืม เห็ดแดงด้วยนะครับ อืม ทำซุปเห็ดกินได้เลย เฮ้ย ครับ ไม่อยากพูดเท่าไหร่ฮะ เออ ในใจนะ นะครับ ผมไม่ค่อยอยากพูดพูดนะ เออ พูดซะยาวเลย เป็นร้องแรปเลยนะ เดี๋ยว ตอนนี้ ที่ดูทีวีของผม ก็งั้นแหละ ก็ได้ผมดูข่าวอยู่ ผมก็เลยมาแคสตรงที่นอน นะครับ ดูข่าวซะงั้นนะ วันนี้จะแคสเกม ครั้งแรก ผมสอนปุ๊บผมก็มาแคสเกมเลยนะ สอนให้โหลดเลย ตัดให้หมดเลยไม่เหลือ อืม จริงเราเลิกโลภละ เลิกโลภ ขอโทษด้วยนะครับ พูดผิดคำ อย่างเงี้ย ก็เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะ ก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะ ก็ไม่เก่งแหละ เออ ก็ไอ้ที่สอนอัดคลิปอะไรครับ ถ้าผมบอกว่า พูดผิดว่า โมบายเส้นอะไรเผื่อมันผิดก็บอกคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ ผมยังไม่เก่งอะไร เพิ่งเคยแคสเกมครั้งแรก ครับ ก็ตอนนี้มาเลย มา ไก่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 เหรอ นี่ค้างไม่เอา ไก่ ไก่เอ้ย ไก่ ควางทำไม ไก่กู ไม่ นี่กูตีลูกมึงเลย นะมันไงขวดไหม เฮ้ย ผมจะแคสในเบิร์ดก็ได้นะเขาหน้า ภาคอะไรอะภาคใหม่ล่าสุดก็ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะ Angry Bird จะคาด แคส คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับ ภาคอะไรใหม่ล่าสุดคอมเมนต์มาเลย แคสมา อืม พูดมาเลยครับว่าอยากให้ผมเล่นต่อหรือไม่ไหมครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อผมจะเล่นต่อไปเรื่อยๆแต่ผมสัญญาว่าผมได้เพชรห้าเม็ดแล้วผมจะ แคสมาครับนะครับ ไม่รู้จะมาแคสอีกเมื่อไหร่ และจะเป็นมารีวิว mod แทน มาครับในโทรศัพท์นะรีวิว mod จะ mod อะไรครับรีวิวมาเลยครับ เอาลิงก์มาให้เลย เดี๋ยวผมไปดูเองฮะ เออ ตัดไม้ก่อนตอนนี้ อาทิตย์อยู่ไหนนะ ตอนนี้ก็จะค่ำๆแล้ว มาถึงหน้าอาวุธเลยแปลกนะ มาถึงหน้าอาวุธนะครับ เดี๋ยวรีบตัดไม้ก่อน เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะ เออลืมคาบขวานเลย ก็โง่อีกแล้ว อืม ไก่น้อยไก่น้อย กินไหมกินไหม กินไหม ไม่กินนะ ทำไมไม่เหมือนถ้าแปดนะตอนนั้นน่ะ เอาไก่ให้ไก่น้อยกินได้ด้วยนะ ตัดไม้ตัดไม้แล้วเออครับมา ครับ ไม่ใช่สิ อืม มานะครับ เดี๋ยวรีบสร้างบ้านก่อนเลย ไปละเดี๋ยวสร้างก่อน ไม่เชื่อ โอ้ยจอ โอ้ไม่ใช่ผมสร้างบ้านไม่เป็นนะเนี่ย ผมรีบ สัตว์ตอนกลางคืนมาทีผมกลัวเลย รู้ไหมทำไม ผมขนลุกเลยนะ รู้ไหมทำไมครับ ก็ ปวดขี้ ทุยคนละเรื่องแล้วนะครับ ก็มา ครับผมครับแล้ว วาง จุ๊บแล้วก็ครับ ครับแยกก่อนหรือที่ขุดนั่นเอง นะครับ ครับที่ขุดก่อนตอนแรก อืมมาขุดกันเออ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แค่นี้แหละครับ